รัฐบาลเศรษฐามีรัฐมนตรีที่ครองอำนาจมาตั้งแต่สมัยครม.ประยุทธ์สืบทอดมาจนถึงครม.เศรษฐาหลายรายซึ่งมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินไปเกือบครบทุกรายแล้วโดยคนแรกสมศักดิ์เทพสุทินสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรัฐบาลเศรษฐาเป็นรองนายกรัฐมนตรีเจ้าของสถิติ 40 ปีไร้พ่ายไม่เคยเป็นฝ่ายค้านแม้แต่ครั้งเดียวโดยแจ้งทรัพย์สินตอนรับตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเมื่อปี 2566 มีทรัพย์สินรวมคู่สมรส 87 ล้านบาท หนี้สิน 20 ล้านบาท คนต่อมาเสี่ยหนูนายอนุทินชาญวีรกูลสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลเศรษฐาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแจ้งเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 แจ้งว่ามีทรัพย์สิน 4,300 ล้านบาทขณะคู่สมรสนางสาวธนนนท์นิรามิตรทรัพย์สิน 39 ล้านบาทรวม 4,400 ล้านบาทหนี้สิน 15 ล้านบาททรัพย์สินเด่นๆรถโรลส์รอยซ์มูลค่า 11 ล้านบาทและปอร์เช่มูลค่า 9 ล้าน 2 แสนบาทมีเรือยนต์ 2 ลำมูลค่า 30 ล้านบาทและมีเครื่องบิน 3 ลำ คนต่อมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีช่วยพอมารัฐบาลเศรษฐาขึ้นชั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งทรัพย์สินล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม 2566 ระบุสถานภาพสมรสกับนางสาวอริสราพรหมเผ่าและอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางสาวธนพรศรีวิราชนอกจากนี้ยังแจ้งว่ามีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย2 คนและบุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่บิดารับรองโดยอุปการะเลี้ยงดู 5 คนซึ่งรวมมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 1,043 ล้านบาท คนต่อมาหัวใจระดับตำนานนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพอมารัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแจ้งทรัพย์สินล่าสุดมีทรัพย์สิน 1,400 ล้านบาทส่วนคู่สมรสนางสุวิสาจึงรุ่งเรืองกิจกรรมการบริษัทซัมมิตอิเล็กทรอนิกส์คอมโพเมนต์จำกัดคู่สมรสมีทรัพย์สิน 274 ล้านบาทมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 1,700 ล้านบาทไม่มีหนี้สิน คนต่อมาเสี่ยท็อปนายวราวุฒิศิลปะอาชาสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพอมารัฐบาลเศรษฐาเปลี่ยนกระทรวงเกรดเดียวกันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แจ้งทรัพย์สินล่าสุดเมื่อมีนาคม 2566 ระบุว่ามีทรัพย์สินรวมคู่สมรส 826 ล้านบาทไม่มีหนี้สิน ที่น่าสนใจคือยานพาหนะ 7 คัน เช่น Porsche 911 Carrera 4S Porsche Cayenne E Hybrid Mini Cooper SE HRHD มูลค่าหลายสิบล้านบาท คนต่อมาเสี่ยแฮงนายอนุชานาคาสายสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพอมารัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งล่าสุดมีนาคม 2566 มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 31 ล้านบาท คนต่อมานายสันติพร้อมพัฒน์สมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพอมารัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแจ้งล่าสุด 20 มีนาคม 2566 ของนายสันติ 7,500,000 บาทของนางวันเพ็ญคู่สมรส 1,100,000 บาท คนต่อมานายพิพัฒน์รัชกิจประการสมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพอมารัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแจ้งล่าสุด 27 สิงหาคม 2563 มีทรัพย์สิน 1,700 ล้านบาทมีหนี้สิน 113 ล้านบาทส่วนคู่สมรสนางนาทีมีทรัพย์สิน 65 ล้านบาทมีหนี้สิน 1,100,000 บาท และคนสุดท้ายนายทรงศักดิ์ทองศรีที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่สมัยลุงตู่ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลเศรษฐาแจ้งเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยยื่นบัญชีทรัพย์สินพร้อมนางแว่นฟ้าทองศรีคู่สมรสและบุตร 5 คนมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นมูลค่า 56 ล้านบาทมีหนี้สินรวมทั้งสิ้น 33,000 บาท